ครับผมเราทำที่ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็พักไปด้วย เสร็จแล้วนะ
ไม่ไปที่เดียวกันแล้ว
กินข้าวกันครับ
โพสโพสก่อนได้เปรียบ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ นู่นอยู่นู่นครับ ขันแล้ว โดน อุ้ย ใช้ใหญ่เลยนะมึง นี่ครับผม เห็นหมดไหม สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่ที่เขื่อนรัชโลธรนะครับผมอยู่ที่ชลบุรีครับ ก็คือวันนี้นะครับ ก็จะเดินนะครับ เดินไล่ตีนะครับ ตามแอ่งประมาณนี้นะครับผมนะครับ มากับน้าบึงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
แล้วก็ น้าเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็น้าลงน้าฟ้านะครับ ผมมากันหลายคนครับ นู่น โอเคครับผมเดี๋ยวไป ดูกันครับ ว่าจะ โดนอะไรหรือเปล่านะครับผมวันนี้ ไปกันครับผม ไป ลุย ไปครับ ลุย ผมเพิ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวลองดู เดินไล่ตีไปเรื่อยๆ สวย ปลาอะไรวิ่ง ผมใช้เป็นสอนพี่สามสามนะครับ โอ้มันต้องถอดรองเท้านั่นเนี่ย ทางพี่ทางพี่พูดเหรอ จานขอว่าถอดรองเท้าดีกว่า แมน ใส่รองเท้าไปว่าได้ดอก ถอดรองเท้าไปเลย จะมาขย่านเหยียบบักหอยวะ ใส่ไปโหลดว่าอย่างดอก น้าฟ้าเราบอกไปทางน้ำทางรถเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวลงไปทางพุ่นปะนะ ฮะ ได้ได้ได้ ย่างลงไปโหลดละ ดีเลย ห่วยมันคือเรือเขาเรือเขาวะ เพื่อจาน เรือเขาเรือเขาดินี่
ยังอ่อมไปที่ละวาน
เออไป
โอ้เป็นตะไก่
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับนู่นอยู่นู่นครับ เดินลุยมาจากนู่นนะ เดินลำบากมากเลย โอ้ มันสิคือปะเนาะ นู่นครับ ยังไม่ถึงไหนเลยเดินลำบากครับผม ฮะ เขาก็เปลี่ยนมา ขอเปลี่ยนมาดิ <laughs> กัดแล้ว กัดแล้ว อุ้ย กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อุ้ย กัดไม่โดน ตั้งใจวัด แท้อุ้ย จะดูหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมวันนี้มันมีแต่คนอ่อนๆวะ
<laughs> อู้
ผมว่าเอาแหไปหว่านปลาไปต้มดีกว่า
โอ้
นี่แหละเนาะ
เอาใหม่ครับ กัดไม่โดนนี่หว่า
เดี๋ยวดูเนี่ยที่เขาวิ่งเข้ามาเนี่ยยกยองนั้นเลยนะ ไปดูเขาไปเขาเป็นไง ตามอ่างเลยนะ จุ่มยกจุ่มยกอ่ะ
ทีเดียว
มันเริ่มขยับลงมาแล้ว น้ำมันตื้นเนี่ย เดินมาเหมือนน้ำวึงอ่ะ ชอบนั่งอยู่ตรงกลาง โอ้ยแค่สองตัวก็จะไป นั่งเล่นแล้ว
<laughs> โอ้เสียดายกัดไม่โดน
อุ้มดิวะ ทำให้เขาดูหน่อย
ไม่โดนอีก กัดไม่โดนอีกอุ้ยใหญ่นะตัวเนี้ย ปลาช่อนปลาช่อน น่าจะปลาช่อนครับผม แนวน้ำตื้นเนี่ย แต่ว่ากัดไม่แม่นเลยกัดสองสองทีไม่โดน กัดเหมือนเล่นไล่นะ กัดแล้ว โดนอุ้ย ขาดแล้ว โดนอุ้ย แล้ว โดน อุ้ยใช้ใหญ่เลยนะมึง โลกว่าเลยมานี่ มาแล้วนะครับ อู้ใหญ่จริงๆ เขื่อนรัช รัชโยธรนะครับ โอ้โห โอ้โหครับ <laughs> ดูครับประมาณโลกว่าๆเลยเลยนะครับ นี่น่าจะถึงสองโลนะแต่ว่าใหญ่จริงๆตัวนี้ แป๊บนึงครับ กัดเป็นกบ ยางศรพิษนะครับ โอ้โหซัดตูมเลยตรงนี้ครับ มาหนึ่งมา ด่วนๆหน่อยเร็ว จับกล้องให้หน่อย <laughs> สำเร็จ รัชโลธร
อ้วนด้วย
อ้วนด้วยนะน่าจะโลโลกว่านะได้นะอืม สองไม่น่าจะถึง
ดูดูดูปลาอะไรวะ
โอ้โห
โอ้ดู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 
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากครับตัวนี้โอ้โหเกือบมันตีกล้องยิง งานงอกก็ได้เนี่ย
ดูดิป่ะ ดูดิ ครับ กัดเป็นศรพิษนะครับผม ศรพิษสี่เซนนะครับน้ำหนักแปดกรัม ให้มึงว่ากิโลเนี่ย
โลกว่าครับโลกว่า
อ่าให้มึงตรงๆ
นี่ครับผม
เห็นหมดไหม
ประมาณโลโลสามโลสี่นี่แหละ
อ่า
เฮ้ยใช่ป่าวะในในหันหัวมาดูชัดๆหน่อยดิ
อืม
หัวอะไรเบน เออเนี่ยเอออุ้ย
ใหญ่นะผมว่าน่าน่าจะโลครึ่งได้เลยนะตัวนี้จริงๆ
เออประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวต้องชั่งนะครับตัวนี้โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ วันนี้อยู่เขื่อนรัชโยธรนะครับผม อ่ะ สุดยอดเดี๋ยวลุยกันต่อเนาะ
ตัวแรก ตัวแรก
ตัวแรกตัวแรกไป ครับผมเราทำที่ทำกับข้าวนะครับแล้วก็พักไปด้วย เดี๋ยวช่วงบ่ายๆลุยกันต่อเนาะ ครับ ครับไป
โพสก่อนโพสก่อนได้เปรียบวะ
ครับผมก็เสร็จแล้วนะ
ไปที่เดียวกัน
กินข้าวกันครับ
โพสโพสก่อนได้เปรียบอะ
เมนูอะไรปลาช่อนอะไร
ส่งงานทีมงานหน่อย
ปลาช่อนป๊อก
ต้ม
งิงถูกต้องแล้วครับ
อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ กะว่าจะมาซ้ำช่วงบ่ายๆนะครับผม แต่ว่าลมแรงมากๆเลย ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ